อ้าวมาแล้วเหรอมาตั้งแต่เมื่อไหร่นี่ตายแล้วเห็นหัวสิวแน่เลย สวัสดีครับ อ่านี่ Facebook Live นะครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนเข้ารายการสดรายการแรกของสถานี Top News นะครับ นี่วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวมากับคนนี้
เตรง
คุณตะวันรุ่นตะวันรุ่ง
สวัสดีค่ะ
น้องนุ่น อ๋อสวัสดีสวยงามมากอย่างกับแอร์โฮสเตส
อือหือพร้อมแล้ว
นี่ฮะ อ่าที่บอกว่าจะ Facebook Live พาชมห้องสตูดิโอก่อนเข้ารายการเมมาตามสัญญานะครับ นี่ท่านผู้ชมก็ทยอยเข้ามาอ่านี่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 ใครที่สงสัยว่าตอนนี้ตัวเองดูอยู่หรือเปล่า Top News นะครับช่องเราเป็นอะไรช่องเราเป็นหน้าตาอย่างนี้ตอนนี้ในทีวีจะได้ไม่ต้องแปลกใจนี่ฮะ คุณกนกกำลัง เอ่อไปเทปรายการลายกนกนะครับนี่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  หน้าตาอย่างนี้นะถ้าใครเปิดทีวีนะถ้าหน้าตาอย่างนี้แสดงว่าท่านดูได้ผ่านทีวีแล้วแน่นอน นี่ครับ นี่เห็นไหมอ่าเดี๋ยวนี่นี่ถ่ายรูปคู่กับช่องเขาหน่อยนี่กำลังออกอากาศ <laughs> นี่แหละครับนี่ตอนนี้เลยออกอากาศสดๆตอนนี้นะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ ใช่ไหมฮะใช่ไหม อ่าไม่ไม่ใช่พูดพูดไปเยอะแล้วผิดไม่ใช่นะอันนี้นะ อันนี้ครับ เอ่อถ้ามีอย่างนี้แสดงว่าท่านดูรายการสดได้เลยผ่านหน้าจอทีวีแต่ถ้ายังหาไม่เจอนะฮะ ท่านต้องไปดูใน YouTube แล้วแหละ <laughs> ดูในมือถือไปก่อนนะครับส่วนนี้ให้ดูบรรยากาศ ห้องสตูดิโอ อ่านี่ทีมงานคุณภาพ สามารถสร้างกรุงโรมเสร็จได้ในวันเดียวฮะ <laughs> นี่อ่านี่เตรียมพร้อมนะฮะนับถอยหลังอีกประมาณ สิบห้า นาทีออกอากาศสดทางโทรทัศน์ช่อง Top News นะครับ ระหว่างนี้ ท่านสามารถ ทดลองได้ด้วยการเข้าไปที่ช่องทีวีเปิดเลย ตอนนี้ก็จะเป็นโฆษณาอย่างนี้ แล้วเข้าไปที่ช่อง ทีวีก็คือเข้าไปในแฟนเพจเข้าไปในแฟนเพจก็ได้นะครับเพื่อความชัวร์ไว้ก่อน เปิดทีวีด้วยใช้มือถือเข้าแฟนเพจด้วยก็ได้ <laughs> จะได้คุยได้ด้วยแชทตุ๊กเต๊กตุ๊กเต๊กตุ๊กเต๊กนะฮะ อ่านี่ฮะ อ่า ข่าวเราเตรียมพร้อมหมดแล้วใช่ไหมอะไรยังไม่มาเอามาเลยนะจ๊ะนี่จะเห็นนี่พามาดูฉาก นี่ฉากหลังรายการนะฮะ นี่เบื้องหลังมันต้องมาทั้งเบื้องหลังโต๊ะนี่โต๊ะพิธีกรเบื้องหลังเป็นอย่างนี้ฮะใครสงสงสัยนะใครอาจจะเคยสงสัยมานานแล้ว พามาดูใต้โต๊ะเลย
มีน้ำดื่มนะคะ
นี่ นะน้องนุ่น
มีตะกร้าหวายด้วยค่ะ
น้องนุ่นเอาอะไรมาฮะมี
นี่มีอุปกรณ์นะคะ กับปากกงปากกาเผื่อหมึกมงหมึกหมดนะคะ
มี
นี่มีพร้อม
อันนี้คือกระเป๋าของน้องนุ่นนะฮะ
ค่ะ เป็นคุณยายหน่อยนะคะ
นี่
ออกคุณยายหน่อย
<laughs> มีเอ่อมีมีหมากมีพลูป่ะฮะ
ไม่มีนะคะ
ไม่มี
ในส่วนนี้
นี่
กี่ดีนะคะ
เออนี่
อื ม
ดีกรีปริญญาโท
สาธุ
โอ
ฝากแฟนๆเมตตาน้องนุ่นด้วยนะคะ
้ เอ
โอ้
อ
พี่หนุ่มแฟนๆเยอะมากนี่มากัน
ตะวันรุ่ง
หนึ่งพันคนแล้วนะ
โอ้นี่ตื่นเช้ากันนะเนี่ยยังไม่ตีห้าเลยนะฮะ
มากอ่ะ
ก็ยังไม่ตียังไม่หกโมงเช้าเลย
เออแค่ขี้ตากันยังคะ
อ่า warm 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 ก่อนนี่ warm ก่อน
วอร์มก่อนวอร์มก่อน
ปกติปกติเนี่ยน้องนุ่นเคยเรียนการแสดงไหมก่อนที่จะแสดงเนี่ยเขาต้องมี warm เสียงนะ
ใช่มันต้องมีแบบว่าเขาต้องมีแบบว่าบรึ้นบรึ้นปากอะพี่หนุ่มทำเป็นไหม
เขาทำไง ทำไง
บรึ้นอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้เสียงเพื่อให้เสียงมันออกน้องมีนาน่าจะทำเป็น
โอเคโอเค เห็นไหมฮะอันนี้จะเป็นรายการ ข่าวเช้าข่าวเข้ม คุณกนกคุณธีระ โต๊ะนี้ฮะอยู่ข้างกันนี่แหละโต๊ะนี้นี่เก้าอี้ตัวนี้ คุณกนกคุณธีระ คุณกนกก็จะนั่งคุณธีระก็จะนั่ง ตรงนี้ เห็นไหม โต๊ะก็อยู่ใกล้ๆกันกับรายการที่ผ่านมานี่เอาให้ดูมุมกว้างจะเห็น เห็นไหมฮะโน่นโต๊ะที่ผมพาท่านผู้ชมไปเมื่อกี้นี้ อ่าแล้วระหว่างเปลี่ยนรายการแป๊บหนึ่ง นี่พี่กนกพิธีระก็จะเข้ามาโต๊ะนี้ เห็นไหมฮะนี่โต๊ะนี้คือ รายการ ของคุณกนกคุณธีระแล้วก็ถัดไปโน่นโอ๊ะเห็นอยู่ข้างหลังเลยเห็นไหมนี่วันนี้ที่จะมีการนำเสนอนะ มีข่าวของพี่คนนี้วันนี้ ที่อยู่ข้างหลังฮะ พี่คนนี้ อ่า <laughs> ใครใครอยากรู้ก็รอดูในข่าวมีคมนะแน่นอนจะบาดใครบ้างก็ไม่รู้แหละวันนี้ นะฮะอ่าคร่าวๆก่อนวันนี้นะครับ นี่พามาดูตามสัญญาแล้วนะฮะ ให้มาดูบรรยากาศในสตูดิโอก่อน ฟินแลนด์ยังไม่นอนรับชมจากอเมริกา ทำไมเวลาในนิวยอร์กใกล้หกโมงเย็นเเวลาในนิวยอร์กใกล้หกโมงเย็นของวันอาทิตย์ค่ะโอ้นี่ท่านผู้ชมอยู่ต่างประเทศเยอะเลยเหรอนี่อยู่อยู่จากเยอรมันอีกเอ้าโอ้โหนี่ต่างประเทศเยอะเลยนะเนี่ย เอ่อ hello good morning <laughs> น้องบอกไม่เป็นไรคนไทยด้วยกัน
ยังได้อยู่นะ
โอเคโอเคครับเอ่อคิดถึงกันนะครับ อยู่ไกลแค่ไหนก็ใกล้กันได้เพราะว่า เราใจถึงกันนะครับอ่านี่เดี๋ยวผมขอ เตรียมอันนี้อีกเล็กน้อยเดี๋ยวเข้ารายการสดแล้ว ย้ำนะครับท่านที่มีโทรทัศน์จูนแล้วแล้วท่านเห็นรายการรันอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นโฆษณารายการต่างๆนั่นแหละครับช่องท็อปนิว ตอนนี้ไม่ใช่รายการขายของแล้วนะตอนนี้ถ้าใครเปิดเห็นช่องขายของอยู่แสดงว่าท่านเปิดผิดช่องอยู่ ท่านต้องเจอ เจออะไรตอนนี้นี่ อ่าตอนนี้ก็จะเป็น
โลโก้ท็อปนิวส์
นี่นี่ที่เห็นจอล่างนะฮะจอด้านล่างท็อปนิวส์นั่นแหละครับที่วิ่งวิ่งอยู่เนี่ย
อ่า
นั่นคือรายการที่ on สดอยู่แล้วเดี๋ยวเข้ารายการข่าวมีคมก็จะออกช่องนี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านเห็นอันนี้ท่านมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านดูได้แต่ถ้าท่านยังดูไม่ได้ยังหาไม่เจอ อ่าท่านเข้าไปที่แฟนเพจ Top News นะครับ T O P N E W S นะครับเข้าไปในแฟนเพจนี้ แล้วท่านก็จะได้เจอเรา ผ่านทาง New Media ดูง่ายครับมือถือก็ได้ ดูผ่านคอมพิวเตอร์ก็ได้ดูผ่าน YouTube ดูผ่านแฟนเพจได้หมดเลย เข้าไปจองไว้ก่อนเลยนะครับ
นานา
เนี่ยท่านที่ชมอยู่ตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะเลิกไลฟ์สดแล้วนะ ท่านผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้ ก็ไปดูต่อได้ในแฟนเพจนะครับแฟนเพจ Top News นะครับหรือเปิดจอทีวี อ่านี่ส่งข้อความเข้ามาเยอะเลย
อืม
น้องนุ่นกี่โมงแล้วเนี่ยคุยต่อได้อีกไหมชักเพลินนะเนี่ย
อีกนิดนึงก็ได้ค่ะ คือนุ่นขอแอบกระซิบบอกนิดนึง
ฮะ
คือตอนซ้อมเนี่ย เลือดก็กระจุยอยู่นะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอยากดูข่าวมีคมนะคะ
เหรอ
ช่วงนี้อาจจะ
เนี่ยเนี่ย
ได้เห็นความบาดความ คือจะได้รู้ว่าทำไมแต่เช้าเราต้องมีคมขนาดเนี้ยนะคะ
เนี่ยจะมีเรื่องของพี่คนนี้ด้วย
อ่า
<laughs> เรื่องเรื่องของพี่คนนี้ด้วย
คุ้นหน้าคุ้นตาไหมคะพี่คนนี้
<laughs> เอาเดี๋ยวเจอกันนะครับคิดถึงกันก็เลยมาบอกกล่าวกันก่อนก๊อกก๊อกก๊อกพร้อมนะเดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าจอหรือเข้าไปในแฟนเพจ Top News นะครับอ่าซึ่งก็จะมีการไลฟ์สดที่โน่นนะฮะ อ่าเดี๋ยวจะเข้ารายการแล้วอีกอีกเท่าไหร่นะ
สิบนาที
โอ้ยสิบนาทีเดี๋ยวคุยต่อเลยแป๊บหนึ่งบามลายอยู่แล้ว <laughs> อ่าเดี๋ยวอ่านดีกว่าอ่านความเห็นดีกว่า เรตติ้งกระฉุดแน่นอนครับนะนี่นะน้องนุ่นมีท่านผู้ชมอวยพรมาเพียบ
รอรอขอแอบดู
อ่าเอ เอส ใช้ได้ไหมคะหาไม่เจอ เอ เอส ได้นะ ใช่ไหม
ได้ค่ะ เอ เอสถ้าเป็นสมาร์ททีวีเนี่ย
ช่องอะไรนะ แปดศูนย์สามหรือเปล่า
ใช่
เอ เอส น่าจะเป็นแปดศูนย์สามนะฮะ
เข้าไปนะ
ท่านผู้ชมลองดูนะหรือท่านผู้ชมเข้าไปในแฟนเพจ Top News เขาจะอัปเดตล่าสุด ล่าสุด จี เอ็ม แซด ดูได้นะครับแล้วก็ สาม บี บี ก็ดูได้แล้วนะครับ สาม บี บี ก็ดูได้อ่าสวัสดีทั้งสองท่านค่ะดีใจจังเลยสู้ๆนะครับเปิดรอแล้วโอ้ขอบพระคุณมากฮะ
อืม
ข้อความไหนอ่านไม่ทันขออภัยนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเอ่อไอเราก็มัวแต่ไปดูพาไปดูสตูนะฮะ
ค่ะ
นี่ส่งเข้ามาเพียบเลยแล้วจริงๆถ้าดูผ่านโทรศัพท์มือถือดูผ่านเว็บไซต์นะน้องนุ่น
ค่ะ
ท่านผู้ชมสามารถคุยกันเองได้ด้วยนะ
แชทกันได้นะคะอืม
คุยกันเองแลกเปลี่ยนกันได้ ว่าโอ้อย่างนั้นอย่างนี้หรืออยากจะแสดงความเห็นเพิ่มเติมอภิปรายเพิ่มเติมจากพิธีกร เอาข่าวเนื้อหามาแปะเพิ่มหรือแสดงความเห็นเพิ่มเติมได้เลยนะครับ
ค่ะ
คุณพิมพ์ใจตื่นเต้นมากโอ้ขอให้ราบรื่นคุณ เอ่อเบญจรัตน์นะฮะอันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะ อันนี้พร้อมรับชม
บางท่านบอกว่าซื้อทีวีใหม่ด้วยนะ โอ้โห
เหรอ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อ๋อเยี่ยมเลยฮะขอบพระคุณมากเลยครับ อ่ามารอแล้วค่ะดีใจจังได้ดูแล้วอ๋อ นี่ ตื่นเต้นเหมือนผู้ชมไหมตื่นเต้นฮะเมื่อคืนน้องนุ่นบอกนอนไม่ค่อยหลับ
ใช่ มันแบบว่าพร้อมตื่นเลยอะ
อ่า ผมก็นอนไม่ค่อยหลับ อ่ายุงกัดเมื่อคืน <laughs> อ่ะทรูดูได้ไหมทรูยังดูไม่ได้ครับทรูยังดูไม่ได้นะฮะ เรานี่ก็อยากจะให้ดูอ่าแต่ตอนนี้ยังดูไม่ได้นะครับ
อืม
อ่า นี่ คุณรุ่งคิดถึงนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ คุณรุ่งเหรอน้องนุ่นเขาเรียกน้องนุ่นว่าคุณรุ่งเหรอ
คือบางคนใช่บางคนที่นั่นสมัยก่อนเคยไลฟ์สดเขาก็จะเรียกน้องรุ่งบ้างน้องตะวันบ้างนะคะหลากหลาย
อ๋ เรียกตามชื่อชื่อใช่ไหม
เธอตะวันรุ่งใช
ตะวันรุ่ง
่
อย่างผมก็ต้องเรียกคุณสุขสิ ใช่ไหมสันติสุข
คุณสุขใช่ไหม
คุณสุข อ่าคุณสุขกับคุณรุ่งนะจากนอร์เวย์รออย่างใจจดใจจ่อโอ้ โอ้ต่างประเทศเยอะนะฮะอันนี้ดูจากญี่ปุ่น
โอ้มีแต่คนพร้อมไปหมดเลย
นะครับ คุณโยชิโอะนะฮะดูจากญี่ปุ่นโอ้ขอบพระคุณฮะ เออสวัสดีภาษาญี่ปุ่นว่าไง
เออยาก
ฮะอาริงาโตะนะขอบคุณนะ
โอไฮโอโอไฮโอกุไซมัสใช่ไหมประมาณนี้
สวัสดีฮะคิดถึงครับคิดถึงเหมือนกันนะเออเห็นไหมดูผ่านนิวมีเดียเนี่ยมันดีอย่างนี้เราคุยกันได้ท่านผู้ชมถามอะไรมาอ้าวท่านผู้ชมส่งความเห็นเข้ามาเร็วๆเดี๋ยวผมจะรีบอ่าน อยากรู้เรื่องอะไร อ่าเดี๋ยวเอามาคุยในรายการเลย รอดูอยู่นะครับคุณพ่อมีนา ตอนนี้มีนายังไม่ตื่นนะฮะมีนายังไม่ตื่น เอ่อตอนนี้โฆษณายากันยุงซื้อมาใช้เลยทั้งนน <laughs> อ่าตอนนี้ช่องเป็นอะไรตอนนี้เป็นโฆษณานะครับใครเปิดมาเห็นเป็นโฆษณาไม่ต้องตกใจ
อ่า
อ่าหน้าช่องเอ่อเจ็ดสิบเจ็ด
อันนี้ขายอะไรเหรอคะเนี่ย
ตอนนี้ขายอะไรก็ไม่รู้น้องนุ่น ราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทเนี่ย เออดูดูเป็นอุปกรณ์ที่แม่บ้านน่าจะชอบ
โอ้ปกป้องครอบครัวจากยุงและแมลงร้ายอ๋อ
เอ้าเหรอ นั่นนะที่เห็นอยู่นะ เออนี่นี่ตรงโน้นนะฮะเออเป็นอะไรจ๊ะเสียงไม่ก็ดีเหรอ เนี่ย อ่านี่อ้าวเดี๋ยวผมขออนุญาตเท่านี้ก่อนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวต้อง
เตรียมนะคะ
เข้ารายการแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเจอกันอย่าลืมเข้าไปที่ Top News Fanpage หรือเข้าไปใน YouTube อ่า Top News ที วี นะฮะ อ่าหรือว่าถ้าดูผ่านจอโทรทัศน์ได้ก็ตามอัธยาศัยเลยครับวันนี้อยู่กันยาวๆนะครับเสร็จจากรายการผมก็ยังมีรายการพี่กนกพิธีละพี่สถาพร น้องหมิวพี่ปองคุณวิทเยนยาวไปจนถึงเย็นกลับมาเจอผมอีกตอนรายการเย็นสตสกับอชล
อ่า
วันนี้เดี๋ยวเจอกันขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
ค่ะ
คิดถึงกันมากวันนี้เดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ